ยังไม่ถึงเวลานัดเนาะกีตาร์ก็เลยจะมา unbox ให้ดูนะคะว่า อืม แกะกัน อืม alright
มีคนซื้อกาแฟไปให้
เหมือนเขาให้ฝากตอนแรกว่าจะยกเลิกนัดแล้วแต่แบบเพราะว่าพรุ่งนี้ทำงานไงเขา
เดี๋ยวพี่ซื้อให้ก็ได้ไอจ่ายไปก่อน ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันหยุดนะคะ วันนี้กีตาร์จะทำอะไร <laughs> วันนี้ว่าจะไปในเมืองแล้วก็ไปอีเกียเนาะไปเดินดูของกับน้องไอซ์แต่ว่าอากาศดูเหมือนไม่ค่อยเป็นใจเลยวันเนี้ย คิดว่าจะอากาศดีแต่รู้สึกเหมือนแบบครึ้มครึ้มหมอกเมฆข้างนอกคือแบบว่าครึ้มครึ้มมาก เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ถึงเวลานัดเนาะกีตาร์ก็เลยจะมา unbox ให้ดูนะคะว่ากีตาร์ซื้ออะไรมาเนาะเป็นสองกล่องกล่องใหญ่หนึ่งกล่องกับกล่องใหญ่มากๆหนึ่งกล่องเดี๋ยวไปดูกัน มันคือทีวีนั่นเอง เป็นยี่ห้อฟิลิปนะคะ ก็คือทีวีนั่นเองนะคะกีตาร์ได้ซื้อทีวี เอ่ออันนี้ห้าสิบแปดนิ้วใหญ่มาก คิดว่าตัวเองไม่ได้ซื้อใหญ่นะ คิดว่าซื้อห้าสิบสี่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ห้าสิบแปดได้ไงไม่รู้ เดี๋ยวซื้อไปนานแล้วก็จำไม่ค่อยได้เนาะ อันนี้ก็คือยี่สิบเอ็ดกิโลนะคะ เขาแบกขึ้นมาให้ เสียค่าส่งไปประมาณสามร้อยโครนเขาแบกให้ แบกขึ้นมาให้ถึงหน้าห้องเลย ดีมาก เดี๋ยวมาแกะกันจะแกะยังไงก่อนเถอะ จะแกะยังไงอะ เดี๋ยวเราต้อง เก็บไอ้พวกเล็กๆน้อยๆออกมาก่อนนี่ และอันนี้ตั้ง รีโมท แบบ แงะกล่องอะไรอย่างงี้ปะ แล้วก็แผ่มันออก นี่ไง อ้าว เดี๋ยวนะ เอาของออก เอานี้ออก แล้วก็ เอา โฟมข้างบนออกก่อน โอ้ ไม้ แล้วก็เอาอะไรออก อืม ยกทีวีออกมาว่างั้น ยกยังไงเนี่ย ยี่สิบเอ็ดกิโล เนื่องจากเราเป็นผู้หญิงเล็กๆตัวคนเดียวนะคะ เราคิดว่าเราจะแบกไหวไหม คิดว่าน่าจะต้องแบกกล่องอะ แต่ว่าถ้าเราแบกมันก็จะใช้ไม่ได้ไง เวลาเทออกได้ปะ เทออกบนเตียงอะไรเงี้ย เรียบร้อย <laughs> อันนี้น่าจะเป็นส่วนค่ะที่จริงอยากได้สีขาวนะ แต่มันไม่มี ที่ฉันต้องหงายมันใช่ไหม ควรอ่าน คู่มือ ว้าย โอ้ย อย่างเงี้ยทุกคนลงไป กึ๊บ อย่างนี้ แล้วก็ หมุนน็อต ดิฉันก็จะ ทรหดนิดนึงนะคะ เป็นผู้หญิง ตัวน้อยๆ ไหนวะ ไม่พอ ไม่พอ คิดพอดีเลยวะ ใหญ่มาก ทุกคนก็คือทีวีมันใหญ่ไปก็คือพื้นที่ตรงนี้ก็คือ ไม่พอ ต้องย้ายโต๊ะตรงนี้ออกนะคะ โต๊ะเครื่องสำอาง แต่ไม่รู้จะเอาไปไว้ตรงไหนอะเนี่ย ตรงนั้นก็วางไม่ได้ คิดว่าอาจจะวางตรงนี้ <laughs> ไปก่อน ไหนทานรีโมท รีโมท ดีอ่ะเขาแถมฐานมาให้ด้วย ฐานฟิลิปด้วย โอเค ดีดแล้ว เดี๋ยวเรา setting ก่อน ต้อง ไม่มีภาษาไทยแน่นอน เอ้ย มี มีภาษาไทยเฉยเลยว่ะ แต่ ตอนนี้อีฉัน set up Netflix แล้วเรียบร้อย <laughs> เลยนะคะ อันนี้คือ กีตาร์จ่ายคนเดียวใช้ทั้งบ้าน นี่ โอเค ประมาณนี้ละเนาะ เดี๋ยวเปิดกล่องอื่นอีกนะคะ มีกล่องอีกหนึ่งกล่อง ทุกคนกีตาร์เพิ่งสังเกตว่าข้างหลังตรงนี้มีไฟด้วย ก็คือถ้าตอนมืดๆอ่ะ มันก็จะมีไฟ ไฟรอบๆทีวีไป เนาะ เดี๋ยวลองลองจำลอง เนี่ยทุกคน กีตาร์เพิ่งสังเกตว่ามันมีไฟข้างหลัง คือแบบ นี่เนาะ ทีวีก็จะดู ใหญ่กว่าห้อง ไปสักหน่อยเนาะ แต่ว่าก็โอเค กีตาร์คิดว่าน่าจะซื้อชั้นมาวางตรงเนี้ย จะได้วางของอะไรเงี้ยเนาะ เป็นทีวี ส่วนโต๊ะเครื่องแป้งก็ย้ายมาไว้มุมนี้ ซึ่งรกมากเราจะไม่โฟกัสที่ตรงนี้เนาะ ทุกคนของที่เราต้องแกะยังมีอีกหนึ่งกล่องนะคะ เราแกะกันเลย ว่ามันคืออะไร ดา นี่ค่ะ เป็นเครื่องทำกาแฟสีขาว แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเครื่องปิ้งขนมปัง ที่จริงอ่ะมันมีกาน้ำร้อนที่เข้าเซตกันด้วย แต่ว่ามันหมดก็เลยแบบได้มาแค่สองอย่าง ซื้ออีกนะคะ ตอนนี้มันหมด สีขาวน่ารักไหม แล้วก็เป็นแบบโค้งๆ เนื้อก็จะเป็นแบบสีด้านๆนิดนึง นี่ทุกคนน่ารักไหม น่ารักดีเนาะ แล้วก็จะเข้าเซตกันกับ เครื่องทำกาแฟ นี่ทุกคนมันจะ อ้าว กลับด้าน อันนี้ด้านล่าง เออถูกแล้ว ด้านบน นี่มันจะเข้าเซตกันกับเครื่อง อืม อุ้ย นี่ แล้วก็มี แล้วก็ใส่ไฟอย่างนี้ นี่ก็ใส่น้ำตรงนี้กาแฟ อืมนี่ มีการน้ำร้อนด้วยแต่การน้ำร้อนหมดก็เลยแบบว่า รอให้การน้ำร้อน เข้าสต็อกค่อยจะกดส่งอีกทีเนาะก็ค่อยจะกดสั่งอีกทีเออ ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวกีตาร์จะไปอาบน้ำแต่งตัวเนาะเพราะว่าตอนนี้บ่ายโมงจะบ่ายสองแล้วกีตาร์ต้องไปเจอไอซ์ในเมืองประมาณบ่ายสามเนาะเดี๋ยว ไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ไปเจอกันในเมืองเลยนะจ๊ะ
ของพี่ใช่ไหม
นั่งอยู่คิดว่ายังไม่มา
มีคนซื้อกาแฟไปให้
เหมือนเขาให้ฝากว่าผิดอ่ะ
เออ น่าจะใช่ แดดดีนะ
เราต้องไปรอรถฝั่งนี้ปะ โอ้ดูหลอนเราดิ
หลอดหัก
อ๋อพี่คน
รอรถไปต่อ อีกกี่นาทีสิบนาที ดูดไม่ได้อ่ะ ทำไงอ่ะ ดูดตรงนี้เหรอ
ที่นี่แหละ
ใช่ใช่ นั่นนี่แหละเรา กินข้าวไหมหิวข้าวไหม
หนูชอบแบบ
ถึงแล้วอีเกีย
นานๆทีจะออกจากบ้าน <laughs>
ที่จริงลุงก็จะมารับนะเนี่ยแต่แบบลุงถามว่าจะจะกลับบ้านเลยหรือว่าจะไปอีเกียหนูบอกว่าจะไปอีเกียนะกิน ตอนแรกว่าจะยกเลิกนัดแล้วแต่แบบเพราะว่าพรุ่งนี้ทำงานไงเขาบุ๊กมาแต่เอ้ยไปวันนี้แหละ อ๋อนี่ไงห้องน้ำ
อืมเตียงอันเท่านี้พอดี ของพี่ใหญ่กว่าอันเนี้ย แต่พี่ว่าอันเล็กเท่าเนี้ยพอดีสำหรับห้องพี่
แล้วก็โต๊ะเอากระถางต้นไม้ไปตั้ง
ข้างๆ
ใช่
อ๋อ
แต่ว่ายังจัดมุมไม่ได้เลยรอของ
นี่ไง
ตู้วางจัดมุมไม่ติด
ตู้วางทีวีวางทีวีพี่ได้ปะเนี่ย อันนี้ห้าสิบห้าเห็นไหม เท่านี้แหละพอดี
ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ
นี่ห้าสิบห้า เหมือนเหมือนห้องห้องหนึ่งอะ พอดีสำหรับคนเดียวอะเห็นไหม
เออ
มีห้องนั่งเล่น ห้องครัว อันนี้ walk in closet
อันนี้อันนี้ทางเข้าไม่ใช่หรอ
เออ
ทางเข้าแล้วเป็นทางประตู ตรงเนี้ยทางเข้าเข้าเลยตรงเนี้ยเอ้ยไม่ใช่ว่ะ
ใส่ของเออ
แล้วก็ห้องน้ำ
แล้วห้องนอนอยู่ไหนอะ ข้างในปะ
ฝั่งนี้
เนี่ยห้องครัวเล็กๆ มีทุกอย่าง
เนี่ยบ้านหนูเลยอะ
มีเตาอบ
บุ๊กของหนู <laughs>
สวยอะเขาจัดสวยเนาะ
เออเขาใช้นักเรียน
เนี่ย ห้อง
เรียนอีเกีย
ห้องนอนอะไม่ต้องใหญ่มาก แค่นี้พอ
เออ
มีเตียงเด็กได้ด้วย
พ่อแม่ลูกแบบกระทัดรัดมาก
เออ แต่เตียงสูงไปสำหรับพี่ ดูเตียงนี่เท่าเอวไออะ ต้องต้องขึ้นบันไดอะ
มีบันได
เหรอ เออ มันต้องมีบันไดอะ
แต่ มันสูงได้แค่นี้
อืม
เราแต่งหน้าหนูสูงประมาณไหน จำไม่ได้
ทิ้งกระเป๋าไว้อย่างนี้เลยนะ
ถ้ามีคนขโมยก็เกินไป
ไม่มีหรอก
เออ
<laughs> มั่นใจในตัวสวีเดน
ระดับหนึ่งแหละ เนี่ยเนี่ยอยากได้ห้องซักผ้าอย่างเงี้ยอยากอยากซักทุกวันเลยจะไม่ขี้เกียจซักผ้าเลยห้องอย่างเงี้ย
นี่อันนี้ห้องห้องครัวคอนโด สาธุ อันนี้สามสิบห้าเอสามสิบห้า
สามสิบห้า อันไหนทางเข้าอันนี้ทางเข้าปะอันนี้บานกง
เล็กๆอันนี้ระเบียง ไอ้แม่งทิ้งกระเป๋าไว้อย่างนี้อีกแล้ว
อ๋ออันนี้ห้องน้ำอันนี้ก็ตู้
อ๋อ อันนี้ทางเข้าใช่ปะ ห้องนอนไม่มีอะไรกั้น <laughs> แต่เขาเอาตู้เสื้อผ้ามากั้นห้องนอนกับห้องนั่งเล่น ที่จริงมันเป็นห้องเดียวกัน
อ๋อเตียง
ห้องนอนของ ของที่เนี่ยของสวีเดนหรือว่าสแกนดิกมันจะดูแบบแคบๆ ดูอบอุ่น ดูกันหนาวอ่ะ
เออไม่ไม่ต้องแบบใหญ่หรอกเออไม่ต้องใหญ่หรอกหนูว่าประมาณเนี้ย
ไม่ดูโปร่ง เพราะว่ามันกันหนาวได้
เนี่ยหนูอยู่คนเดียวได้
เออ
เพื่อนมาได้แค่สองสาม ร้อยสี่สิบเออเนี่ยร้อยสี่สิบก็มา
เออของพี่ร้อยหกสิบ พี่อยากได้อันเล็กๆ เล็กกว่านี้นิดนึงก็ได้
เดี๋ยวต้องมาดู นี่พี่ต้าหนูจะเอาอ่ะ ประมาณเนี้ยที่หนูจะเอาจะเอาตู้อันที่หนูมีอยู่อะออก
มันไม่ต่ำไปเหรอ
อืม
สูงเกือบเท่าไอซ์เลยนะน่ะ
แต่มันก็โอเค หนูยิ่งชอบวางของบนหลังตู้อ่ะ
มันก็ดูรกดิ
เออ หนูอยากได้หม้อ
วิดีโอด้วย
อันนี้ก็สวย
แต่กรอบมันหนาไง
ใช่หนูอยากได้
เราต้องเอากรอบ
แล้วหนูก็จะเอาลิ้นชัก
บางๆ โอ้ใหญ่มากเลยอะ เก้าร้อย
เป็นรูปเป็นรูป
หนีบรูปใช่ไหม
เออ
อันละเท่าไหร่อะไอพี่มองไม่เห็น เก้าเก้าเหรอ
อุ้ยอันนึงนะอันนี้มาสองอันต่อกัน
ใช่เหรอ
ใช่มันต่อกันนี่ไง สีขาวแบบนี้ก็สวย
เออ ทำไมไอซ์ดูตื่นเต้นจัง
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> แวะทุกสถานีเลย <laughs> ตื่นเต้น โอเค พอหอมปากหอมคอ <laughs> จะแวะไปดูตรงลดราคาไหมเนี่ย
ไหนคะ
ตรงถ้ำนั้นนะ
ไหน
เรายังไม่ได้เข้าไปเลย
พี่บอกจะพาไปเนี่ยเราที่หนูมากับพี่สองคนอ่ะเราที่สอง
ตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นตรงลดราคาเห็นไหมนะ มันเป็นของที่เหมือนเขามีตำหนิหรือว่ามีแบบไอเนี่ยเห็นไหมโต๊ะเนี่ยลดราคานะเนี่ย เก้าอี้อย่างเงี้ยลดราคาเห็นไหม โอ้ยไม่ฉวย มันมีแต่ของใหญ่ๆว่ะ ถุงอะ
เออว่ะ
จะเอาถุงไหน
เราต้องสแกนนัดแหละ
ก็สแกนน่ะตรงนั้น ถ้าไอเอาถุงนึง
แต่ว่ามันกดอะไรไปแล้ว
เดี๋ยวพี่ซื้อให้ก็ได้ ไอจ่ายไปก่อน
มาจะช่วย
เรียบร้อย เจ็บตัวไปเท่าไหร่อ่ะ ของพี่เท่าไหร่วะ
สามร้อยแปดสิบเอ็ด
สามร้อยแปดสิบเอ็ด
เดี๋ยวซื้อใหม่มันมาจะช่วย
แล้วก็แก้ว กลับบ้านเราแล้วรออยู่ว่ะนี่นะคะ ได้คนละสองถุง เบาๆ
คนละถุง
เออ ได้คนละถุงมั้ง ไอซื้อไปกี่อย่าง สองอย่าง
ซื้อเอาไปแขวนเสื้อผ้า
อ๋อ ได้ผ้าปูโต๊ะ
หนูมาแขวนเสื้อ
ผ้า ผ้าคลุมทีวี แก้ว แล้วก็กล่องใส่ของ สามสิบเก้าอ่ะ อันเนี้ย หาไม่เจอของในกระเป๋าไปเนี่ย มีร่มด้วย
ลมไม่อยู่กับหนูอะอยู่
พี่ก็มียาแก้ปวดหัวเหมือนกัน ยาดม
เออแบบ มันต้องมีอ่ะปวดหัวปวดหัวก็ต้องไปทำงาน
ยาดมต้องมี เออต้องกินยา
แค่ปวด ปวดหัวเฉยๆนอนอยู่บ้านไม่ได้
ไม่อยากหยุดไง
อืม
มีน้ำตาลด้วยนะ <laughs> ก็ที่ทำงานอะน้ำตาลมันหมดอะ
เออ
แล้วกินกาแฟไม่ใส่น้ำตาลไม่ได้
ต้องพกไว้เลยเผื่อวันไหนหมดใช่ไหม
เออ
ฉุกเฉิน
โอเคมาถึงบ้านแล้วเนาะ ตอนนี้ก็หกโมงครึ่งแล้วแสงหมดแล้วด้วยเดี๋ยว วันนี้ก็พอแค่นี้กันก่อนเนาะ ส่วนของที่ซื้อมาก็ไม่มีอะไรมากอะ่ะ มีผ้าผ้าห่มบางๆ เอามาคลุมทีวีเนาะกันฝุ่น แล้วก็ผ้าปูโต๊ะ แล้วก็ได้แก้วมา แล้วก็กล่องใส่ของแค่นี้เนาะ ไว้เจอกันวันหน้า
เกม ผู้ค้างพอมีอ่ะ